สวัสดีครับ มาเจอกันคลิปนี้ครับ เรากำลังเตรียมตัวจะย้ายกันครับ จะย้ายรถครับมื้อนี้ เพราะว่าบ่อเสร็จแล้ว จอดรอเพิ่นเถิงเติบแล้วครับ พอดีเพิ่น เทรลเลอร์เพิ่นติดอยู่นี่กำลังมาถึง เดี๋ยวให้เบิ่งเทรลเลอร์กันก่อน มาอย่างเท่เลยครับ โอ้เบิ่งครับพี่หลง <laughs> พี่หลงคนเดิมครับมาแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นเทรลเลอร์กันครับบัดนี้ เทรลเลอร์ย้ายเบิ่งได้ครับ สอศักดิ์ไสเจริญทรัพย์ครับทีมงาน โอ้โหเบิ่งครับ พี่หลงพี่หลงครับแต่งได้เท่แท้ครับนี่ อืม เดี๋ยวจะพาทุกท่าน เอาขึ้นนี่แหละเอาขึ้นแล้วก็สิเอาลงนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกัน ตอนเอาลงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้เอาขึ้นก่อนครับ อือหือคือเท่แท้ครับรถเพิ่น อือหือ เอาโอเคครับเดี๋ยวไป พอกันถึงหน้ารถเลยครับนี่ครับคันนี้แหละครับ
จับให้
คิดได้ปะ
อืม ดีอยู่จ้ะแต่ดีสิอันนั้น
นี่ครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ่งครับรถเพิ่น เท่แท้ครับ นี่ครับเบิ่งข้างหน้าครับ โอ้ รุ่นนี้ยังเด็ดเลยครับแต่งโอ้โห เบิ่งครับ อย่างงามเลย โอ้โหเบิ่งได้ครับเด้อ เปิดแต่ง แบบโอ้โห เท่ไม่ใช่ย่อยครับ พี่หลงคนเดิม โอ้ แต่งแบบนี้ก็ดูดีเลยครับ หลงตาเหลี่ยมนี่ครับ เสียงแจ๋วแต่ครับเสียง เกียบกิ๊บครับ โอ้โหฟังเสียงครับ อืมป้ายนี่ครับแผงแอร์ สุดยอดครับ ไม่กิ๊บ เดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่จุดที่เราจะเอารถลงเด้อครับพี่น้องเด้อเมื่อกี้นี่ให้ เพิ่งกล้องเพิ่นถ่ายให้ครับผมเอารถขึ้น ให้เบิ่งตอนผมเอารถขึ้นเดี๋ยวตอนเอาลงผมว่าจะจะถ่ายเองในหน้ารถแล้วครับ พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ เบิ่งกันอีหยังก็ครับ อืม <laughs> โอ้ เดี๋ยวเจอกันตอน เอารถลงครับพี่น้อง อืมอืม นี่แหละครับ มาถึงแบบ ทรหดเลยนะครับ เพิ่นคนขับเพิ่น มาแบบแคบๆครับ โอ้ เงินเพิ่นหลายครับเพิ่นพาหมุนเข้ามา บริการดีขนาดครับรถเทรลเลอร์คันนี้ ผูกไม้ให้แก้ไม้ให้เองเลยครับทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดเองเบิดครับ เฮามีหน้าที่เอาขึ้นลงอย่างเดียว เอ้ยเบิ่งได้ครับเดี๋ยวพาขึ้นไป จะพาไปขึ้นขึ้นรถครับ บริการดีขนาดครับเพิ่น โอ้ย มัดไม้แก้ไม้ครับบริการ ของรถเทรลเลอร์เพิ่น เดี๋ยวลงกันครับบัดนี้ โอ้ยเบิ่งครับทาง เบิ่งที่ครับทางสภาพทางที่มาแคบๆครับ แต่ว่าหางปลาเพิ่นคือสั่นเลยครับ สั่นนิดเดียวกับกดรถเลย เป็นเดทไอ้ด้วนนี่ อยากสั่นเนี่ยจังเลยครับจักหน่อย หางรถนี้เพิ่นเฮ็ดไอ้ ตัวค้ำไว้ครับ ขึ้นง่ายลงง่ายอยู่ครับรถเพิ่น โอ้ยเป็นแต่หัวอะไรครับทางเข้ามา ที่ไทยเบิ่งกันจะได้ครับ แต่งได้งามครับรถคันนี้ เห็นครับจากล้อรถเป็นหัวเลย โอ้ยเบิ่งกับหัวบัดหัวเลย แคบหลาย จะได้แบบ แคบขนาดเลย ตั้งต้นไม้ตั้งต้นยางโอ้ก็จะกี่ว่าเลย มาแต่ไสล่ะครับดิ โอ้รถอยู่กับกออี้เลยบ่ครับ ย้ายรถจากของอย่างเดียวบ่ อืม เลยรับจ้างทั่วไป ครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวลงไปเบื้องต้นครับอันนี้นิดนึงมันจะกลับรถแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เอาซ้ำนี้ได้ครับเดี๋ยวจะพอกันไหมครับคลิปหน้า คลิปนี้เอาเป็น ขึ้นโล่งๆนี่แหละครับไปเบิ้งเพราะว่า วันนี้ยังบ่ทันได้มีคลิปให้ท่านเบิ้งพอดีเบิ้งการใหญ่เลยนะครับมัน ยังไงยังบ่ทันได้ทำงานเลยครับ บอกกันไหมครับคลิปหน้าสวัสดีครับ